สวัสดีครับผม จอห์นชาวไร่นะครับผม วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องดูเครื่องตัดหญ้านะครับผม ยี่ห้อ mitsubishi นะครับ รุ่น tuสี่สิบสาม นะครับผม Made in Japan นะครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งผมก็จะมาดูว่าของแท้เนี่ยสังเกตยังไง แล้วก็พูดถึงของปลอมสังเกตยังไงครับ บางคนอาจจะไม่ได้รู้จักยี่ห้อนี้เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ในท้องตลาดเนี่ยจะไม่ค่อยวางขายนะครับผม ต้องเป็นร้านที่เรารู้จักจริงๆนะครับ ครับวิธีสังเกตแรกๆก็คือตัวเครื่องเนี่ยกล่องมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทางร้านก็จะให้มาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราอยากรู้ว่า number series ของมันเนี่ยตรงกันไหมนะครับ เราก็ต้องขอดูกล่องนิดนึง บางทีบางร้านก็อาจจะไม่ได้เก็บไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไร จะเป็น made in Japan นะครับผม ดังนั้นเนี่ยเวลานำเข้ามาเนี่ยจะนำเข้ามาเฉพาะเครื่องยนต์นะครับผม ส่วนหางเนี่ยก็อยู่ที่ผู้ประกอบการหรือว่าร้านค้านะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจะเลือกใช้ยี่ห้ออะไรนะครับผม ซึ่งก็ โอ อี เอ็ม เนี่ยมีหลายเจ้าด้วยกันนะครับผม ครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า Mitsubishi tuสี่สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม ที่ดัดแปลงมาจากรุ่น T200 นะครับผม บางคนอาจจะรู้จักดีนะครับ บางคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้จัก Mitsubishi ทำเครื่องตัดหญ้ามานานแล้วนะครับผม พอๆกับ ซีโน่ โคเมสึนะฮะ หรือพวกโรบินนะครับ อายุพอๆกันเลย ซึ่งความเก่าแก่ของเขาเนี่ยทำให้มีร้านค้าร้านอะไรเนี่ยปลอมแล้วก็เลียนแบบกันเยอะนะครับ ทำให้ท้องตลาด Mitsubishi T200 เนี่ย แล้วก็ tuสี่สิบสาม เนี่ยค่อนข้างจะปลอมเยอะนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราจะมาสังเกตยังไงนะครับว่าของแท้เป็นยังไงนะครับ ของปลอมนี่เป็นยังไงครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะแกะแล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับผม ครับเมื่อ เราแกะ กล่องมาแล้วเนี่ยแล้วเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าทางร้านเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับผม อย่างแรกก็คือสมุด คู่มือนะครับผม ของ mitsubishi นะครับผมก็จะมี สองภาษานะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนะครับผม หลักก็จะบอกสเปคนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับ Mitsu tu สี่สาม เนี่ยตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับผม ก็ ต้องผสม auto lube นะครับ ซึ่งเกรดของเขาก็จะเป็น ถ้าเป็นห้าสิบต่อหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นระดับเกรดที่เป็นเจโซขึ้นไปนะครับหรือจาโซนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับส่วนยี่สิบห้าต่อหนึ่งก็จะเป็นเกรดที่ เอ่อสองจังหวะที่ใช้กันอยู่ ในตามร้านก็คือสองทีทั่วไปนะครับผม จะมีคนมากกับคนน้อยนะครับที่ผมเคยอธิบายไปแล้ว นะครับ เครื่องมือ อย่างที่สองนะครับผมก็จะเป็นใบรับประกันนะครับผมของทางร้านนะครับผม รับประกันนะครับผม สาม ก็เป็นชุด ประแจนะครับผม หกเหลี่ยมสองอันนะครับผมแล้วก็บล็อกถอดหัวเทียน แล้วก็บล็อก ขันหัวเกียร์นะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม ถังตวงน้ำมันนะครับผมที่ใช้สำหรับยี่สิบห้าต่อหนึ่งกับห้าสิบต่อหนึ่งก็จะมีสองฝั่งนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ ตัวสะพายข้างนะครับ ก็จะเป็นของ Mitsubishi เลยนะครับผมตัวนี้ สะพายข้างอย่างดีนะครับผม มา ครับอย่างแรกที่ให้ดูก็คือเรื่องของสติกเกอร์นะครับผม ปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับ ข้างล่าง tu สี่สิบสาม เนี่ยจะพิมพ์คำว่า new นะครับผม แล้วก็มี mark บนล่างนะครับผม นะครับ mark บนกับล่างนะครับสติกเกอร์ เห็นไหมครับ มีรอย mark บนล่างนะครับผม จุดที่สองนะครับผมที่จะให้ดูก็คือ กกคลัตช์นะครับผม ตรงนี้ นะครับ จะพิมพ์ตัวนูน คำว่า มิตซูบิชิ นะครับผมอย่างชัดเจน ครับคำว่า มิตซูบิชิ เนี่ยยังจะตีตรงนี้ด้วยนะครับผม ตรงแคร้งนี่นะครับ ซึ่งตัวนี้มันปิดอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายเข้าไปนะครับ มันจะมีคำว่า มิตซูบิชิ ด้วยนะครับ สองฝั่งครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็พิมพ์ข้างล่างด้วยนะครับว่า made in Japan นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะพิมพ์คำว่า made in Japan เลยนะครับผม ครับคาบูของเจ้า Mitsu tu สี่สาม เนี่ยจะใช้คาบูดั้งเดิมนะครับผม เจ้าเดิมนะครับผมก็คือ ที เค นะครับผม ซึ่งก็จะให้รอบ จัดจ้านในรอบสูงนะครับผม การจ่ายน้ำมันที่รอบสูงได้ดีนะครับผม แล้วก็ยิงบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงคาบูก็ยิงบาร์โค้ด เห็นไหมครับ จุดที่สี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของคาบูรุ่นนี้เลยนะครับผม จะเป็น คาบูที่เป็นหกรูนะครับผม ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นสีแดงนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็เป็นสีดำแล้ว ตัว T200 จะเป็นสีแดง อันนี้จะเป็นสีดำนะครับผม จุดที่สี่นะครับผม นี่ครับ ตรงแคร้งเนี่ยก็จะยิงบาร์โค้ดนะครับผม แล้วก็ปีที่ผลิตครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เดือนสามปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็รหัส ของเครื่องเนี่ย ศูนย์สี่หนึ่งหกสองหนึ่งเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็จะตรงกับ ลังของเขานะครับผม ตรงกันนะครับผม หลักๆที่ให้สังเกตก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของงานประกอบ ของพวกนี้นะครับผม จะค่อนข้างจะเนียนตากว่านะครับ ซึ่ง ในส่วนของของปลอมเนี่ย ตัวนี้ จะมันจะมีบ้าง แล้วก็บางเจ้าเนี่ย ก็มี บางเจ้าก็ไม่มีนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะให้สังเกตก็คือหลักๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงกันเลยนะครับผม นี่ครับ tu สี่สาม พี ซี เอฟ แล้วก็ ยู ที ที นะครับ ก็จะตรงกันกับ ตัวข้างบนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับหลักๆผมก็จะให้สังเกตเฉพาะตัวเครื่องนะครับผม เพราะว่าตัวนี้จะผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ นะครับ ก็จะส่งมาทั้งหลังนี้ส่วนหางเนี่ย ตัวนี้มิตซูแท้นะครับ มิตซูที่เป็น โอ อี เอ็ม นะครับผม โอ อี เอ็ม ผลิตให้กับ mitsubishi นะครับผม ดังนั้นเนี่ย หลายเจ้าที่เป็นของมิตซูที่ผลิตให้ก็ มีอยู่หลายยี่ห้อนะครับ ถ้าดังๆก็ของคัสนะครับ ที่เป็นตรงรุ่นของเขา แล้วก็งานค่อนข้างดีนะครับ งานประกอบ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อลูมิเนียม ค่อนข้างจะ น่าจะสองมิลนะ เพราะว่าผม ผมฟังฟังเสียงแล้วเนี่ย ก็ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้บอกนะครับว่า ผลิตจากเจ้าไหนครับ ก็เป็น โอ อี เอ็ม แท้จากมิตซูเลยตัวนี้ นะครับ ก้านดำ Super Black นะครับ นี่ครับ mitsubishi เลยนะครับ Power by Mitsubishi เลย ตัวหัวเกียร์นะครับ ครับสำหรับเจ้าหางเนี่ยนะครับ แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยครับ นะครับ ก็จะพิมพ์เลยนะครับ Power by Mitsubishi เลยครับแสดงว่าเป็นงานตรงรุ่นนะครับ โอ อี เอ็ม ตรงรุ่นเลยนะครับผม เป็น Super Black นะครับผม แล้วก็ Power by Mitsu เลยนะครับก้าน ตัวนี้เนี่ยพิมพ์มาเลยนะครับว่า เครื่องตัดหญ้าตัวนี้เนี่ยมีความดังที่หนึ่งร้อยสิบสองเดซิเบลนะครับ เจ้ามิตซูตัวนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เงียบพอๆกับเครื่องสี่จังหวะเลยนะครับผม บางคนอาจจะเห็นว่า เครื่องสองจังหวะนี้ค่อนข้างดังนะครับ แต่มิตซูตัวนี้เนี่ยทำมาเสียงค่อนข้างเงียบนะครับผม ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของมิตซูนะครับ รุ่นใหม่นะครับผม ในส่วนสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยก็คือตรงนี้จะขึ้นลงครับ อันนี้ปิดนะครับ ดันขึ้นคือปิดนะครับผม on off นะครับ การเร่งนะครับ ค่อนข้างจะเบานะครับ มีล็อกคันเร่งด้วยนะครับ ตรงนี้นิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นงานทั่วไปนะครับ งานทั่วไป ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเจ้า mitsubishi กันเลยนะครับผม ครับเสียงของเขาก็จะนุ่มๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ mitsubishi เลยนะครับ รุ่นนี้เสียงจะนุ่มกว่าตัว T สองร้อย มากนะครับผม ก็อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของการใช้รอบสูงนะครับ กว่าโรบินนะครับผม ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องสร้าง torque ขึ้นมาให้ให้ได้รอบสูงๆนะครับผม นี่คือเอกลักษณ์ของมิตซูนะครับผม ครับสำหรับใครที่เล็งเจ้า mitsubishi tu สี่สาม เอาไว้เนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ เพราะว่า หน่วยงานราชการนะครับ นำไปใช้กันเยอะนะครับผม รุ่นนี้บางคนอาจจะไม่ทราบนะครับผม เห็นสีแดงๆสะพายเนี่ย ถ้าพูดถึง วงการตัดหญ้าเนี่ย ก็ มิตซูบิชิเลยนะครับ T สองร้อย ก็ตัวนี้ก็คือ น่าจะมาทำตลาดอีกครั้งนึงครับสำหรับเจ้า มิตซูบิชิ ก็ สำหรับใครที่สนใจ เครื่อง มิตซูบิชินะครับผมก็ อยากให้ดูของแท้ไว้ว่าเป็นยังไงนะครับ จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับผม ซึ่งของปลอมของเลียนแบบ ก็อยู่ราวๆครึ่งหนึ่ง ของเขานะครับ ราคาก็อยู่ประมาณครึ่ง ครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะหรือว่าข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ จอห์นชาวไร่นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ